ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตสถานะ ข้อมูล ไม่สามารถทำรายการต่อได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก พี่พิมพ์เยิ้มนะครับแล้วก็หลายๆคนที่มีสถานะนี้นะครับแจ้งว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนและกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยจะเห็นได้ดีอยู่แล้วนะครับว่าข้อมูลสำหรับคนที่มีสถานะเป็นอย่างนี้นะครับคืออะไรนะครับคือคนที่ลงข้อมูลไม่สำเร็จหรือลงข้อมูลผิดหรือไม่ได้ทำการลงข้อมูลแบบว่าถูกต้องตามกระบวนการนะครับเลยทำให้ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ซึ่งจากที่ผมโทรสอบถามมาตรการของคลังเนี่ยได้แจ้งว่าณสถานะนี้จำเป็นต้องรอนะครับถ้าคลังมีการประกาศนโยบาย ช่วยเหลือกลุ่มผู้ตกหล่นใหม่เนี่ย หรือเปิดลงทะเบียนใหม่เนี่ยจะต้องรอรอบนั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าสถานะตอนนี้ ในรอบนี้ยังไงก็คือยังไม่ได้รับเงินแน่นอนนะครับผม ตอบให้ชัดเจนไปเลยนะครับเพราะว่า มีหลายคนเนี่ยถามมาคำถามเดิมซ้ำๆซ้ำๆนะครับ ต้องเข้าใจอยู่นะว่า สำหรับคนที่ถึงแม้มีสถานะนี้ แล้วไปร้องทุกข์แล้วนะครับก็จะยังไม่มีผลนะครับเพราะว่าข้อมูลในระบบของท่านก็ยังผิดอยู่นะครับหรือไม่มีข้อมูลในระบบนั่นเองนะครับจำเป็นต้องรอนโยบายจากคลังประกาศเข้ามาใหม่นะครับแต่สำหรับคนที่ไปร้องทุกข์เนี่ยอาจจะมี SMS มาแจ้งให้ท่านทราบนั่นเองแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ไปร้องทุกข์ท่านจะต้องติดตามข่าวสาร จากที่ จริงเท่านั้นนะครับสำหรับถ้าเกิดมีใหม่เข้ามาอะไรยังไงเนี่ยผมจะรีบทำเป็นข่าวแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับโอเคสำหรับข้อมูลสถานะนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ